กองทัพภาคที่ 1 สรุปสถานการณ์ชายแดนสระแก้วเหตุการณ์ทั่วไปปกติ ไม่พบมวลชนกัมพูชาเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่ส่วนเจ้าหน้าที่ ยังคงสำรวจเก็บกู้วัตถุระเบิด และอยู่ในระหว่างปรับแผนรื้อทำลายที่พักของทหาร และเครือข่ายฝั่งกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเพิ่มเติม วันที่ 22 ตุลาคม 68 กองทัพภาคที่ 1 โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 สรุปสถานการณ์ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ณ เวลา 17 นาฬิกาในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาจังหวัดสระแก้วดังนี้ สถานการณ์ด้านความมั่นคงชายแดนจังหวัดสระแก้วฝ่ายไทย มีมวลชนชาวบ้านในพื้นที่ และมวลชนบริษัทหนองจานมีประชาชน พ่อค้าแม่ค้า และมวลชนประมาณ 10-15 คน ร่วมแสดงกิจกรรมแสดงออกถึงความรักชาติหวงแหนอธิปไตยส่วนฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชาบ้านโจกเจย ยังไม่มีมวลชนเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่ประชาชนกัมพูชาภายในหมู่บ้านยังคงพักอาศัย และใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านตามปกติไม่มีท่าทีจะอพยพออกจากพื้นที่แต่อย่างใดส่วนบ้านเปรยจันทร์มีมวลชนพักคอยร่วมกับทหารและตชด.ประมาณ 20-25 คนเข้าเวรคอยตรวจการ และบันทึกภาพความเคลื่อนไหวจากฝั่งไทยเหตุการณ์ทั่วไปปกติ การปฏิบัติการที่สำคัญภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อสร้างความปลอดภัยในพื้นที่บ้านหนองจานในวันนี้ กองกำลังบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 และกองพันทหารช่างที่ 2 ยังคงจัดกำลังพลร่วมกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม 1 ดำเนินการสำรวจ และเก็บกู้วัตถุระเบิดส่วนการรื้อทำลายสิ่งปลูกสร้าง ที่พักของทหารและเครือข่ายฝั่งกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเพิ่มเติมนั้นอยู่ระหว่างการปรับแผนดำเนินการ ส่วนภารกิจการจัดสร้างบังเกอร์ และหลุมหลบภัยประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาจังหวัดสระแก้วภายใต้โครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบกในพื้นที่ความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งกองกำลังบูรพา โดยกองพันทหารช่างที่ 2 ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 68 โดยได้เริ่มดำเนินการสร้างหลุมหลบภัยจำนวน 3 หลุมในพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว และบริษัทเขาลูกช้าง และเริ่มดำเนินการสร้างบังเกอร์จำนวน 10 จุดในพื้นที่อำเภอตาพระยา และอำเภอโคกสูงปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างไปแล้วประมาณ10%